พิซซ่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ และเหลือกี่ชิ้นเนี่ย เรากินกันไปทั้งหมดกี่ชิ้นแล้ว นักเรียนสามารถหาได้หรือไม่ว่าพิซซ่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องบอกอ่านและเขียนเศษส่วนกัน ตัวชี้วัดของชั่วโมงนี้ก็คือ บอกอ่านและเขียนเศษส่วน แสดงปริมาณสิ่งต่างๆ และแสดงสิ่งต่างๆ ตามเศษส่วนที่กำหนด รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนเป็น1ใน4ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1ใน4เขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน4ด้านบนคือตัวเศษ ด้านล่างคือตัวส่วน อ่านว่าเศษ1ส่วน4ในกรณีรูปสี่เหลี่ยมที่แบ่งออกเป็น4ส่วนที่ไม่เท่ากัน จะไม่ถือว่าเป็นเศษส่วนนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนเศษส่วนกัน มีส่วนที่แรงเงาอยู่1ส่วน จากทั้งหมด4ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน4ต่อไปมีส่วนที่แรงเงาอยู่1ส่วนจากทั้งหมด3ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน3อ่านว่าเศษ1ส่วน3รูปต่อไป ส่วนที่แรงเงามี2ส่วนจากทั้งหมด5ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ2ส่วน5อ่านว่าเศษ2ส่วน5ส่วนที่แรงเงามีทั้งหมด5ส่วนจาก6ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ5ส่วน6อ่านว่าเศษ ส่วนที่แรงเงามีทั้งหมด3ส่วนจาก6ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ3ส่วน6อ่านว่าเศษ3ส่วน6ส่วนที่แรงเงามีทั้งหมด2ส่วนจาก10ส่วน เขียนแทนด้วยเศษ2ส่วน10อ่านว่าเศษ2ส่วน10มาดูรูปต่อไปกันนะครับ นักเรียนครับมีส่วนที่แรงเงาทั้งหมดกี่ส่วนครับ เยี่ยมเก่งมากมีทั้งหมด4ส่วน แล้วช่องทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ส่วนครับ ถูกต้องมีทั้งหมด8ส่วน เขียนแทนด้วยว่า เศษ ส่วน เก่งมาก อ่านว่า เขียนรูปแสดงเศษส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษ2ส่วน6ก็จะมีหลายรูปแบบเลย ที่จะเขียนให้เป็นเศษส่วนได้ ดูอย่างรูปแรกรูปวงกลมมีทั้งหมด6ส่วน แต่แรงเงาแค่2ส่วน รูปที่2สี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบ่งเป็น6ช่องที่เท่าๆกัน มีส่วนที่แรงเงา2ส่วน ต่อไปนะครับครูให้นักเรียนระบายสีให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ ดูตัวอย่างข้อที่1กันเลย เศษ1ส่วน4มีรูปวงกลมมาให้แบ่งเป็น4ส่วนที่เท่าๆกัน นักเรียนจะต้องระบายสีทั้งหมดกี่ช่องครับ เก่งมาก1ช่องครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่2ครับ เศษ1ส่วน3รูปวงกลมที่แบ่งเป็น3ส่วนที่เท่าๆกัน นักเรียนจะต้องระบายสีทั้งหมดกี่ช่องครับ ที่จะทำให้รูปวงกลมมีเศษส่วนเท่ากับเศษ1ส่วน3เก่งมากระบายสี1ช่องครับ ข้อ3เศษ2ส่วน5รูปวงกลมที่แบ่งเป็น5ส่วนที่เท่าๆกัน นักเรียนจะต้องระบายสีทั้งหมดกี่ช่องครับ เก่งมากระบายสีทั้งหมด2ช่องครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ เศษส่วนเราจะต้องแบ่งส่วนให้เท่าๆกัน ถ้าแบ่งไม่เท่ากันจะไม่ถือว่าเป็นเศษส่วนนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า